ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เพจค่ะ ดูแลผู้สูงวัยครูพี่รุ่ง Nursing Home ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้พี่รุ่งมาในหัวข้อพลังการกอดแก้ไขได้ทุกอย่างค่ะ อุ้ยมันแก้ไขได้เยอะขนาดนั้นเชียวหรือนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ ไม่มาไลฟ์มาหลายวันนะคะแล้วพี่รุ่งจะบอกนิดนึงว่าตอนนี้สามารถ ติดตามครูพี่รุ่งได้ในเว็บไซต์ในช่อง YouTube แค่ สะกดคำว่าครูพี่รุ่ง มันก็จะขึ้นมาให้แล้วนะคะ วันนี้พี่รุ่งก็มีเว็บไซต์หลายๆอย่างที่พี่รุ่งให้ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องผู้สูงวัยทั้งหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นโรคต่างๆที่พบได้บ่อยในผู้สูงวัย แล้วก็ พฤติกรรมต่างๆ เราจะแก้ไขอย่างไร เราจะมองด้วยความเข้าใจอย่างไรในผู้สูงวัยนะคะ พี่รุ่งก็ได้ เขาเรียกได้แชร์เอาไว้ในนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คนแก่ดื้อเยอะๆเราจะแก้ไขยังไง แล้วก็คนแก่ที่ คนแก่ที่ ผู้สูงวัยที่เขา มีปัญหากลางคืนนอนไม่หลับมันเกิดจากอะไรได้บ้างและแก้ไขอย่างไรได้บ้าง พี่รุ่งก็ให้ข้อมูลต่างๆไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วจริงๆแล้วว่ามันมีช่องทางหลายช่องทางในการที่เราเวลาคนแก่หลับสนิทเราจะได้หลับด้วยไหมเราก็จะได้หลับด้วย <laughs> อันนี้คือข้อดี รักเขาเพื่อตัวเราเนาะรักเขาเพื่อตัวเรา วันนี้พี่รุ่งก็จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องพลังการกอด วันนี้ใครเคยมั่งไหมที่แบบว่าเขาเรียกขันธ์ห้าทำงานขันธ์ห้าแปลว่าอะไรรูปนะคะรูปก็คือรูปร่างนะเวทนาความรู้สึกนะอันนี้ไม่ได้มาสอนธรรมะนะ แต่อยากเล่าให้ฟัง รูปเวทนาสัญญาสัญญาแปลว่าอะไร สิ่งที่เราจำได้หมายรู้ที่เราจำได้หมายรู้พออายุเริ่มเยอะขึ้นสัญญาเริ่ม drop <laughs> เลือนไปชั่วขณะจะพูดเรื่องอะไรวะอ๋อ อะไรประมาณนี้อ้าวน้องพรหวัดดีจ้าเข้ามาอยู่ดูขันธ์ห้าเลยนะ กำลังอาตมากำลังเทศ <laughs> อยู่นะคะกำลังเล่าเรื่องราวเรื่องขันธ์ห้าพี่รุ่งจะเล่าเรื่องอะไรด้วยขันธ์ห้าก็จะมี อะไรนะรูปเวทนา สัญญาแล้วก็ สังขารแล้วก็วิญญาณเนาะ สังขารในการปรุงแต่งต่างๆแล้วก็สัญญาคือจิตเนาะ พี่กำลังจะบอกว่าพี่จะพูดถึงข้อที่3เขาเรียกสัญญาเคยไหมที่แบบว่า เราจะพูดอะไรบางเรื่องเฮ้ยสัญญาหายวับ <laughs> สัญญาหายวับไปไหนวะกูว่าจะพูดเรื่องอะไรกูลืม ฉันจำได้ว่าฉันลืมทำอะไรเอาไม่ใช่นะคะสวัสดีจ้าน้องเล็กโอ้ยมาเชียร์พี่ใช่ไหมโอ้ยยินดีต้อนรับมากเลยน้องรักไม่ได้คุยกันเลยนะในช่วงนี้ พี่ลุงมีข่าวดีมากๆจะบอกข่าวดีเรื่องราวเล่าเรื่องราวข่าวดีก่อนคนที่ มีประสบการณ์ตั้งแต่1ปีขึ้นไปแล้วยังไม่มีใบอ่ะย้ำนะแล้วยังที่ไม่มีใบ CG บอกต่อๆกันไปด้วยนะจ๊ะแล้วสนใจยังไงติดต่อผ่านพี่ลุงมา ที่ยังไม่มีใบ CG สามารถเรียนรู้ผ่านออนไลน์ได้แล้วมาสอบแค่2วัน คุณจะได้ใบ72ชั่วโมงไปเลยเย้ น้องพรตอนที่น้องพรมาเรียนน้องพรต้องเรียนประมาณเกือบ7วันเนาะ 6-7 วัน แต่อันเนี้ยคนที่จะได้แค่2วันแล้วได้72ชั่วโมงเนี่ยต้องผ่านสัมภาษณ์จากพี่ลุงก่อนนะคะที่รักต้องสัมภาษณ์กันก่อนสัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยประเมินกันเสร็จเรียบร้อยแต่คุณต้องมีประสบการณ์1ปีขึ้นไปนะเฝ้าไข้นะคะมีประสบการณ์เฝ้าไข้ถ้าใครเนี่ยไม่เคย feed suction ไม่เคย feed suction เลยประมาณนี้เฝ้าไข้มาหลายสิบปีแต่ไม่เคย feed ไม่เคย suction เลยก็อาจจะต้องลงพื้นที่นิดนึงเป็นกรณีพิเศษเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็ออกไป ได้ ค่าตัวแพงๆเยอะๆประมาณนี้แต่คนที่สามารถ feed suction ได้แต่ยังไม่มีใบพี่ลุงบอกข่าวดีแจ้งข่าวดีนะตรงนี้เลยนะว่าคุณสามารถที่จะเรียนออนไลน์เดี๋ยวเราจะให้เรียนออนไลน์หลังจากนั้นค่อยมาสอบนะแค่2วันคุณก็ได้72ชั่วโมงไปเลย ดีไหมดีไหม นะคะแล้วถ้ายังไงสนใจติดต่อพี่ลุงมาเลย099 289 6925นะจ๊ะ หรือว่าติดต่อมาผ่านเพจพี่ก็ได้นะคะครูพี่รุ่ง Nursing Home นะดูแลผู้สูงวัยครูพี่รุ่ง Nursing Home อ่ะวันนี้เรามาในหัวข้อพลังการกอดแก้ไขได้ทุกอย่าง เฝ้าสามีมา20ปีได้ไหมคะ <laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ อันนี้กรณีพิเศษเลยนะคะ เฝ้ายังไงดีให้สามี รักที่สุดในโลกปัจจุบันก็รักที่สุดในโลกอยู่แล้วนะของตัวเองนะ <laughs> สุดยอดมาก เจ้าของธุรกิจใหญ่ เฝ้าสามีนั่นแหละแบบเป็นเคสกรณีพิเศษแล้วต้องเอาอกเอาใจดีๆเลยนะอันนี้สำคัญมากอ่ะพี่ลุงจะมาเล่าให้ฟังเรื่องพลังการกอดพี่ลุงเล่าเรื่องราวก่อนว่าเชื่อไหมว่ามีงานวิจัยนะของมหาลัยจุฬาเรานี่แหละจุฬาลงกรณ์เลยนะพี่ลุงอันนี้ทราบมาหลายสิบปีแล้วเนาะเขาบอกว่าพลังการกอดนะสามารถแก้ไขอะไรได้ทุกเรื่องทุกราวจริงๆเพราะว่า คนเนี่ยนะ เด็กที่ก้าวร้าวเนี่ยงานวิจัยเขาออกมานะเด็กที่ก้าวร้าวแล้วมีปัญหาที่แบบ ความรุนแรงอะไรต่างๆนะเชื่อไหมว่าเด็กพวกนี้ เขาใช้วิธีการกอดแก้ไขนะได้แก้ไข90กว่าเปอร์เซ็นต์เลยแหละ ประมาณ90 97 98%เลยแหละจะบอกให้การกอดเนี่ยทำให้เด็กลดการก้าวร้าวลงมาสามารถที่จะช่วยเขาเรียกเยียวยาหัวใจเอ๊ะแล้วทำไมพลังการกอดมันมีอะไรมันถึงมีอิทธิพลมากมายทำให้คนน่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกเป็นยังไงมันเลยเป็นผลลัพธ์ที่ดีมากมีพยาบาลหลายๆคนนะคะที่เขาเคยมาออกสมัยก่อนเนี่ยดังมากๆเลยเรื่องพลังการกอดเนี่ยมีพยาบาลอยู่ท่านหนึ่งนะคะพี่รุ่งจำชื่อไม่ได้แล้วแต่พี่รุ่งเคยดูเขานะคะเขาใช้วิธีการกอดคนไข้ที่มีปัญหาสุขภาพ รู้สึกว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกมะเร็ง <coughs> เกี่ยวกับพวกมะเร็งนะคะเชื่อไหมว่าการกอดเนี่ยกอดบ่อยๆนะคะกอดบ่อยๆแล้วใช้วิธีการแบบเขาเรียกสะกดจิตบำบัดช่วยด้วยเชื่อไหมว่าการเป็นมะเร็งไม่แผ่กระจายเยอะขึ้นแล้วทำให้คนแบบมีกำลังใจแล้วรู้สึกดีกับตัวเองอ่ะมากขึ้นเฮ้ยมันแล้วมันดีแล้วดีพวกเนี้ย มันดีขนาดเนี้ยคนต้องรู้จักนะถ้าไม่รู้จักนี่ถือว่าแบบไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันเป็นเรื่องที่แบบว่าสำคัญมากๆเราสามารถเอามาใช้กับคนไข้ที่เราไปเฝ้าไข้หรือว่า ลูกเราที่เรามีความรู้สึกว่าเราเหมือนไม่ได้ดูแลเขาเลยเราอาจจะมาทำงานแล้วก็นานๆกลับไปเจอเขาทีอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำให้มันมีช่องว่างเขาเรียกมีแก็บเนาะระหว่างลูกเราลูกสามีอะไรประมาณนี้มันทำให้คนเราเนี่ย เขาเรียกพลังการกอดมันทำให้คนเราเนี่ยรู้สึกดีถามว่าแล้วมันมีข้อดีอะไรมั่งล่ะแล้วทำไมเฮ้ยผลลัพธ์มาดีมากๆในต่างประเทศ การกอดพี่ลุงรู้จักเรื่องพวกนี้มานานแล้วแต่วันนั้นน่ะพี่ลุงอ่ะไปทำเว็บไซต์เกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขคนไข้ที่มีปัญหาดื้อ เราก็เฮ้ย ไอ้ตรงนี้เรารู้มานานแล้วนะเว้ยแต่เราไม่เคยมาเล่าเรื่องราวพวกนี้ให้น้องๆฟังเลยอันนี้พี่ลุงก็เลยอยากจะมาแชร์และแบ่งปันว่าเฮ้ยพลังการกอดมันมีอิทธิพลสูงมากถ้าใครอยู่ในก๊วนพี่ลุงถ้าอยู่ในเขาเรียกอะไรนะที่เป็นลูกศิษย์พี่ลุงทุกคนจะได้รับการกอดทั้งนั้นเลย <laughs> พี่ลุงจะชอบกอดคือมันเป็นโดยอัตโนมัติพี่ลุงไม่ได้คิดอะไรแต่พี่ลุงรู้ว่าเรื่องพวกนี้รู้มานานแล้ว ตอนนี้ถามว่า แล้วมันดีอย่างเงี้ย ทำไมเราจะไม่ทำล่ะแล้วมันดียังไงมั่งล่ะพี่ลุงมีคนบอกว่าเฮ้ยพี่ลุงถ้ามันดีขนาดเนี้ยแล้วมันจะทำแล้วเราเขาเรียกอะไรเราจะใช้มันยังไงให้มันดีแล้วมันถูกต้องดีแล้วมันถูกต้อง คืออย่างนี้เขาบอกว่า พลังการกอดเนี่ยมันส่งพลังให้แก่กันและกันเยอะมาก พี่ลุงจะมีประมาณสัก 3-4 ข้อว่าเฮ้ยจริงๆแล้วพลังการกอดมันช่วยเรื่องอะไรบ้างข้อ1ข้อแรกของพลังการกอดเลยข้อที่1ก็คือมันทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดี กับไม่ว่ากับใครที่อยู่รอบๆตัวเราเหมือนพี่ลุงเองเนี่ยเป็นคนที่แต่งงานมาเกือบ30 ปีเนาะเกือบ30 ปี30 ปีนะมันเริ่มมีชีวิตใครชีวิตมันละ สามีก็มีชีวิตของเขาเขาชอบอะไรเขาก็ไปทำสิ่งที่เขาชอบ <laughs> เราชอบอะไรเราก็มาที่ชอบที่ชอบของเราถูกไหมมันจะมีแก็บมันจะมีช่องว่างแต่เชื่อไหมสิ่งหนึ่งที่พี่ลุงไม่เคยขาดเลยคือการกอด กอดทุกวัน กอดหอมทุกวันกอดมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมันเป็นภาษากายที่ไม่ต้องอธิบายใดๆทั้งสิ้นมันได้แลกเปลี่ยนพลังงานซึ่งกันและกันมันได้รู้สึก ไว้เนื้อเชื่อใจอบอุ่นปลอดภัย อันนี้คือข้อดีของการกอดอันแรกเลยนะคะมันเป็นภาษากายที่มันส่งผลเรื่องอะไรอารมณ์ความรู้สึก เวลาเราอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราไม่รู้จะบรรยายยังไงหรือเพื่อนเสียใจบางครั้งคุณไม่ต้องไปพูดให้กำลังใจณเวลานั้น แค่คุณรู้สึกว่ากุมมือเขาแล้วกอดให้พลังงานเขา เชื่อไหมแค่นั้นเขาจะรู้สึกดีแล้วมันเป็นความสายสัมพันธ์ที่ดีมากๆพี่ลุงเจ็บเองอ่ะเราอ่ะเป็นคนแบบว่าโดนเลี้ยงดูมาเนาะ เป็นคนโบราณนะแม่พี่ลุงเนี่ยไม่เคยกอดไม่เคย อะไรเลยคือโบราณอ่ะแล้วก็เราไม่เคยแบบ เขาได้ส่งถ่ายพลังงานกับแม่กับเราเลยแล้วเราก็เป็นคนที่เวลาทำอะไรเราจะรู้สึกว่าแม่เราเป็นคนดุถ้าคนเป็น FC ของพี่ลุงจะรู้เลยนะว่าแม่พี่ลุงอาจจะเป็นคนดุเป็นคนแบบว่าเก่งแบบทุกอย่างแล้วแต่เป็นคนที่ไม่ละเอียดเรื่องพวกนี้เลยแล้วก็เขาจะเป็นคนที่แบบ อารมณ์ร้อนอารมณ์รุนแรงอะไรประมาณนี้นะแล้วเชื่อไหมเราไม่เคยกอดแม่เลย เขาก็ไม่เคยกอดเราเราก็ไม่เคยกอดเขาวันหนึ่งที่พี่ลุงไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์เรื่องเกี่ยวกับเรื่องพลังจิตใต้สำนึกสิ่งหนึ่งที่เราได้มาคือพลังการกอดนี่แหละการถ่ายทอดพลังงานเป็นภาษากาย เสร็จแล้วเราก็กลับมาเรากลับมาไหว้แม่แล้วเราก็มากอดเชื่อไหมว่าหลังจากวันนั้นที่เราแบบว่าเรียนรู้เรื่องการกอดการหอมกันอะไรมันเป็นสายสัมพันธ์ที่มันเชื่อมโยงดีมากๆเลยความสัมพันธ์ระหว่างเราและเขาก็ดีมากเชื่อไหมว่าหลายๆคนไม่เคยกอดลูก ได้แต่บอกได้แต่สอนได้แต่ บางครั้งเนี่ยเชื่อไหมพี่ลุงบอกเลยนะว่าคำพูดร้อยคำ คำพูดร้อยคำนะมันไม่เหมือนนะ body language แค่ครั้งเดียวหรอกคือภาษากายสมมุติว่ามีปัญหาอะไรกันเนี่ยเชื่อไหมบางครั้งคุณไม่ต้องพูด มนุษย์มีทรัพยากรและศักยภาพพี่ลุงยังบอกเลยนะว่า มนุษย์เนี่ยเก่งจะตายมนุษย์รู้หมดทุกอย่างแล้วเขาจะรู้ว่าเขาจะแก้ไขยังไงบางครั้งเขาต้องการแค่อะไรรู้ไหมกำลังใจความรู้สึกปลอดภัยความรู้สึกมั่นคงทางอารมณ์แค่นั้น จริงนี่คือเรื่องจริงหวัดดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะอ้าวหนูนา หนูนามาแล้วนี่หนูนาเอ้ยมาแล้วใช่ไหม <laughs> ยินดีต้อนรับสวัสดีค่ะ คุณลุงอรุณยินดีต้อนรับมากๆเลยนะคะ อยู่อุบลใช่ไหมคะเนี่ย จบเคสเมื่อไหร่คะเดี๋ยวถ้ายังไงหลังไมค์โทรหาพี่ลุงนิดนึงนะ <laughs> ถ้าสนใจพี่ลุงมีเคส ตอนนี้ยังใจเย็นอยู่เลยนะอีแลแท้แถอยู่เลยหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะหนูนาคนสวย พี่ลุงอย่างอีแลแท้แถไปเลยญาติก็บอกไม่รีบเราก็เลยไม่รีบตามเขา <laughs> เราก็อยากได้ FC เราไปทำเนาะ เราอยากให้ได้ FC เรามีงาน ลำเอียงชัดเจนมากลำเอียงชัดเจนมาก <laughs> ถ้าใครสนใจหลังไมค์กับพี่ลุงได้นะจ๊ะ มีงานเคส นี่โฆษณาไปเลยได้ไหม <laughs> คุณยายอายุ90ไม่มี procedure อะไรอยู่เป็นเพื่อนเลยประมาณนี้แต่จังหวัดอุดรธานีจ้าโอเคเราต่อ พลังการกอดเนี่ยข้อแรกคือความสัมพันธ์ที่ดีนะคะความรู้สึกที่ดีทำให้ช่องว่างนะมันดีขึ้น อันดับที่2นะคะพี่จะบอกว่าข้อที่2ของพลังการกอดเขาจะรู้สึกอะไรรู้สึกปลอดภัยเพราะทุกๆครั้งพี่ลุงจะพูดบอกหน่อยว่าจริงๆแล้วการกอดมันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่มันหลั่งออกมาระหว่างที่เรากอดกันเขาเรียกซีโรโทนินไม่ต้องไปจำ พูดไม่พอคือไม่ต้องจำหาอะไร <laughs> รู้ว่ามันมีฮอร์โมนดีๆที่ทำให้เรามีความสุข ออกมาพอทำให้เรามีความสุขเราแช่มชื่นเรารู้สึกดีเรารู้สึกดี <laughs> เรารู้สึกดีมันก็จะทำให้เรารู้สึกมั่นคงทางด้านอารมณ์ สารตัวนี้มันมาจากต่อมใต้สมองต่อมใต้สมองเนี่ยมันก็จะมีกลไกหลั่งออกมาตอนที่เราเป็นไงมีความสุข พอมีความสุขเสร็จแล้วอะไรนะมันก็ทำให้เรารู้สึกอารมณ์ดีรู้สึกดีกับตัวเองรู้สึกดีกับคนที่เรากอดกับเขากอดนะจ๊ะกอดพลังการกอดนี่เป็นพลังงานที่ดีมากๆเพราะว่าอะไรเราเหมือนได้ผ่องถ่ายพลังงานที่ดีสู่กันและกันแลกเปลี่ยนความเชื่อไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันแล้วฮอร์โมนตัวนี้จะเป็นฮอร์โมนที่ เป็นฮอร์โมนแห่งความสุข มันจะทำให้เรารู้สึกดี เนี่ยจ้ะ อันเนี้ยพี่ลุงจะบอกให้ว่า ถ้าใครได้เคล็ดลับไปแล้วเอาไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นสามีเป็นภรรยาหรือ9หลอก9อะไรก็ตามแต่หรือว่าแม้แต่กระทั่งคนไข้ ลองดูว่าถ้าคนไข้เนี่ยที่เขาแบบว่าไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องคลานเข่าเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคลานเข่าถ้าเขาให้กอดได้ก็ดีเหมือนแบ่งปันพลังงานจะดีมากแล้วอะไรรู้ไหมเราเหมือนเราเข้าวงในเขาได้ด้วยเข้าวงในหมายความว่าคนที่จะกอดกันน่ะแสดงว่าต้องสนิทกันพอสมควรต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันต้องมีความชิดเชื้อกันเราถึงจะกอดเขาได้เขาถึงจะกอดเราได้ไม่ใช่เรากอดทุกคน แล้วยิ่งวัฒนธรรมสังคมของเราเนี่ยเราไม่ใช่ไปกอดนู่นนี่นั่นมีหลายๆครั้งที่พี่ไปเข้าคอร์สอบรมแล้วมีปัญหาตามมาว่า เขาจะให้กอดกันเนาะแต่บางคนนะเราไม่รู้จักไงเพราะไม่รู้จักเนี่ยเราก็ เราก็ไม่ชอบให้ใครแบบมาแบบอยู่ในวงเขาเรียกอะไร ในวงในของเราถูกไหมพอเราไม่ชอบเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมาสรุปแล้วคนที่เรากอดก็จะเป็นคนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจคนที่เรารักคนที่เรา ดูแลเขาคนที่เราเขาดูแลเราอย่างนี้คนที่มีเขาเรียกอะไร close up ใกล้ชิด ประมาณนี้ close up ใกล้ชิดนั่นแหละประมาณนี้อ่ะนี่เป็นข้อ2นะทำให้เรารู้สึกอะไรมั่นคงและปลอดภัยทางอารมณ์นะคะพลังการกอดข้อที่3พี่ลุงจะบอกให้ว่า ข้อที่3เนี่ย การกอดเนี่ยจริงๆแล้วเป็นการเพิ่มภูมิ คุ้มกันให้กับเรานะเพราะอะไรรู้ไหมเวลาเรากอดเนี่ยแสดงว่าเราอะไร เราจะมีความสุขมันจะหลั่งสารความสุขออกมาเพราะหลั่งสารความสุขออกมาความ เขาเรียกความอารมณ์ดีความดีต่างๆอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราร่างกายเรามีการเพิ่มภูมิในร่างกายเราด้วยอันนี้สำคัญมากคือเพิ่มภูมินะแล้วเราจะรู้สึกเลยนะว่า เวลาเรากอดเนี่ยเราจะไม่โดดเดี่ยวเราจะไม่เหมือนอยู่คนเดียวบางครั้งเนี่ย มีคนหลายๆคนบอกว่าพี่ลุงคะหนูไม่กล้าไปกอดใครกอดตัวเองเป็นไหมอะกอดตัวเองเป็นไหมอะ <laughs> นี่เลย กอดแล้วกล่อมเขา กอดแน่นๆ กอดและขอบคุณเขานะวันนี้ขอบคุณมากที่เธอเป็นเธอวันนี้เธอเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากเธอเป็นคนที่สุดยอดมากเธอเป็นคนที่น่ารักเธอเป็นคนที่จิตใจดี ทุกอย่างแหละพี่จะบอกให้ว่า เวลาเรากอดตัวเราเองเนี่ยเราก็จะรู้สึกมั่นคงทางอารมณ์เราจะรู้สึกมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเราเองอันนี้ก็เป็นเทคนิคอันนึงนะที่พี่ลุงอยากบอกนะพี่ลุงเป็นคนที่กอดตัวเองบ่อยนะคะกอดตัวเองบ่อยแล้วก็ ชื่นชมตัวเองบ่อยๆนะคะ บางคนบอกพี่ลุงคะหนูไม่สามารถจะชื่นชมตัวเองได้หนูเขิน ไม่ลองไม่รู้ค่ะน้องไม่มีอะไรไม่มีครั้งแรกนะจ๊ะทุกอย่างเรามีครั้งแรกเราไม่เคยแต่งงานเราก็แต่งงานได้เราไม่เคยมีลูกเราก็มีลูกได้ถูกไหมเราไม่เคยเรียนเราก็เรียนได้ เราไม่เคยทำอะไรในชีวิตเราหลายๆอย่างแต่เราทำอะไรที่มันดีกับตัวเราเองก็ทำไปเถอะค่ะทำไปเถอะพี่ลุงบอกให้ อะไรที่ดีกับตัวเราแล้วทำให้ชีวิตเรายอดเยี่ยมทำให้ชีวิตเรามีความสุขก็ทำไปเถอะค่ะอย่าคิดเยอะ <laughs> อย่าคิดเยอะนะ นี่ พี่ลุงจะบอกว่ามันจะมีอยู่อันนึงนะที่เขาบอกว่าการกอดเนี่ยมันจะทำให้ เรา มีฮอร์โมนตัวหนึ่ง ที่หลั่งออกมาเหมือนกันเป็นฮอร์โมนสายสัมพันธ์นะเขาเรียกชื่อออกซิโตซินจริงๆแล้วฮอร์โมนตัวนี้จะหลั่งตอนไหนรู้ป่ะตอนที่1เราคลอดลูกอันที่2ตอนที่เรา ตอนที่เราให้นมลูกแล้วที่เราคลอดลูกพวกนี้มันจะบีบตัวนะคะฮอร์โมนพวกนี้เป็นฮอร์โมนแห่งสายใยแห่งสายสัมพันธ์ แล้วก็มันจะทำให้เขาเรียกอะไรนะความสัมพันธ์ที่ดีต่อตัวเองความสัมพันธ์ที่ดีต่อคนอื่นน่ะมันเกิดขึ้น ออกซิโตซินนี่แหละไม่ต้องไปจำไม่ต้องไปจำ <laughs> แต่มันดีจริงๆแล้วรู้ไหมว่าฮอร์โมนพวกนี้เวลามันหลั่งออกมาเนี่ยมันจะช่วยเราในการสร้างความสุขสร้าง เขาเรียกสร้างสายสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเซโรโทนินออกซิโตซินแล้วพวกนี้จะช่วยอะไรรู้ป่ะช่วยเรื่องหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ ยิ่งลักษณ์ใช่ไหมคะ <laughs> ไม่ใช่นายกนะไม่ใช่นายกนะ แซวแซวพี่รุ่งล้อเล่นหวัดดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจเราไม่เคยเจอกันเลยเนาะ ยินดีนะคะตอนนี้ พี่รุ่งจะบอกว่า ฮอร์โมนพวกนี้มันช่วยระบบอะไรรู้ไหมมันช่วยระบบหัวใจด้วยนะการไหลเวียนเลือดเราจะดีขึ้น เห็นปะการกอดแม่งโคตรดีเลยอ่ะวันนี้น้องศักดิ์ไม่มาถ้ามาคงแซวพี่น่าดูเลยว่าวันนี้พี่พูดเรื่องการกอดอ่ะเดี๋ยวมันจะแซวพี่ ตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้นะอยู่อุบลราชธานีนัง เฝ้าคนแค่อยู่ปกติแล้วเขาจะเป็นตัวแชร์นะคะถ้ามาเนี่ยถ้าชอบนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่รุ่งด้วยนะจ๊ะ นะคะอันนี้พี่รุ่งจะบอกว่า พลังการกอดเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีมากๆแล้วมันเป็นอะไรที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของหัวใจที่เบ่งบานเป็นอะไรที่เรามีความสุขเรามีความสุขเราก็จะผ่องถ่ายเราก็จะส่งความสุขอันเนี้ยไปให้ คนอื่นได้ด้วยเหมือนถ่ายเทพลังงานซึ่งกันและกันเราจะมีความรู้สึกอะไรความสัมพันธ์ที่ดีนะคะกับคนที่เราใกล้ชิดแล้วก็เป็นสายสัมพันธ์ที่ดีสำหรับจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างพลังการกอดเนี่ย หลายๆคนนะคะหลายๆอาชีพเขาเอาไปทำเขาเรียกอะไรสร้างสายสัมพันธ์สมานฉันท์ สมานฉันท์นะคะเพราะเขารู้ว่าการพลังการกอดเนี่ยมันจะทำส่งผลที่ดี ส่งผลที่ดีต่อไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของเราสวัสดีค่ะน้องนึกโอ้ยมาแล้วมาแววมาแววพลังการกอดค่ะแบ่งปันเร็วๆมากอดที <laughs> เร็วๆมากอดทีกอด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 นะ กอดอะเราจะรู้สึกเลยนะเป็นความสายสัมพันธ์ที่ดีมันจะมีพลังที่มันทำให้เรารู้สึกมั่นอกมั่นใจเชื่อมั่นแล้วก็เสถียรภาพอยู่ลึกๆข้างในของเราจริงแล้วมันเกิดจากอะไรรู้ป่ะเกิดจากจิตของเราด้วยหนึ่งนะเกิดจากฮอร์โมนที่มันเวลาเรามีความสุขเราจะหลั่งฮอร์โมนดีๆออกมาฮอร์โมนแห่งความสุขนั่นแหละมันจะทำให้เรานะรู้สึกดีกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะมันเหมือนกับหลายๆคนเห็นไหมในไม่ต้องอะไรหรอก ในไลน์เนาะเวลาคนในไลน์ในอะไรเนี่ย เวลาคนเศร้าเหงาหงอยเวลาโพสต์เศร้าๆไปก็จะมี อะไรการ์ตูนกอดกันเห็นปะ เห็นเปล่าเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องสำคัญนะมันเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วเวลาเราแบ่งถ่ายพลังงานพี่รุ่งเนี่ยเป็นคนหนึ่งโชคดีพี่รุ่งเป็นคนโชคดีมาก ไปไหนเนี่ยหลายๆคนลูกศิษย์พี่รุ่ง น้องพี่รุ่งหรือใครเนี่ยทุกครั้งเวลาเราเจอกันเราก็จะกอดกันเวลาเราจะแยกย้ายกันคุยกันเสร็จเราก็จะกอดกันเพราะเราถือว่าการกอดกันได้แบ่งพลังงานเรามีพลังงานเยอะแยะแบ่งออกไปแบ่งออกไปนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถแบ่งพลังงานซึ่งกันและกันได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันคือพลังงานแล้วพอเราแบ่งไปใจเขาฟูเราก็ฟูนะต่างคนต่างให้กันน่ะแลกเปลี่ยนถ่ายอ่ะมันจะดีขนาดไหนเขามีความสุขเรามีความสุขไหมเราก็มีความสุข แบ่งกันไปแบ่งกันมาแล้วเราจะไม่รู้สึกว่าเราโดดเดี่ยว พอเรามีความสุขเราไม่โดดเดี่ยวมันเกิดอะไรขึ้นความสัมพันธ์ดีทุกอย่างดีและที่สำคัญอะไรรู้ไหมที่สำคัญมันทำให้สุขภาพเราดีด้วยเราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันดีการไหลเวียนเลือดดี แล้วก็มีความสุขก็เรียก happy happy นะคะนี่คืออานุภาพของพลังการกอด วันนี้อ้าวมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวหยุดพักก่อนเดี๋ยวน้องศักดิ์แซวเว้ยน้องศักดิ์บอกอาจารย์อาจารย์หยุดหายใจมั่ง อาจารย์อาจารย์หยุดหายใจมั่งมาแล้วจ้าพระเอกของพี่ ยังบอกเลยว่าเดี๋ยวน้องศักดิ์มาจะต้องแซวพี่แน่เลยวันนี้พี่รุ่งคุยเรื่องอะไรจ้าพลังการกอดจ้ากอดนะห้ามทำอย่างอื่นนะน้องศักดิ์ไม่ได้นะ แล้วกอดเราต้องกอดคนใกล้ชิดเรานะอย่าไปกอดคนอื่นไม่ได้นะพาโดนเสยคางนะพี่รุ่งไม่รู้ด้วยนะ พี่รุ่งไม่รู้ด้วยนะจ๊ะที่รัก แชร์แล้วครับน่ารักที่สุดน่ารักที่สุดกลับเมื่อไหร่เนี่ย น้องชายสุดที่รักเนี่ยกลับเมื่อไหร่จ๊ะ มาเข้ากรุงกันมั่งเข้ากรุงกันมั่งใครพี่รุ่งย้ำนิดนึงนะใครที่ยัง ไม่ได้มีใบ CG แล้วอยากได้แต่ต้องมีประสบการณ์1ปีไปแล้วนะติดต่อครูพี่รุ่งได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมีออนไลน์แล้วก็มีออนไลน์แล้วก็มีการสอบแค่2วันเสียเวลาแค่2วันเองนะคะถ้าใครสนใจแล้วราคาไม่แพงเพราะว่าตอนนี้พี่รุ่งเนี่ยได้ลิงก์กับเพื่อนที่เปิดโรงเรียนพยาบาลอยู่ก็เคยทำงานมาด้วยกันอะไรเงี้ยเขาเปิดโรงเรียนผู้ช่วยพยาบาลเนาะตั้งแต่ CG แล้วก็420ชั่วโมงถ้าใครมีวัตถุประสงค์ในการที่จะเรียนต่อ420ชั่วโมงสามารถเรียนผ่านออนไลน์ได้แล้วก็ปฏิบัติเนี่ยเราจะมีชั่วโมงปฏิบัติว่าคุณจะปฏิบัติที่ไหนอะไรยังไงราคาเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยคุยกันnext step เหมือนก็ราคาทั่วๆไปแต่อันนี้มีคุณภาพเพราะว่าเพื่อนคนนี้รู้จักกันมา20ปีละแล้วก็เขาตั้งใจที่จะผลิตคนคุณภาพออกไปจากสถาบันเขาเราก็เลยต้องการช่วยสนับสนุนซึ่งกันและกันเนาะ น้องๆพี่ที่เป็น FC พี่นะคะ ใช้ครับน้องหายใจแทนพี่ทุกครั้ง จะพูดช้าๆก็ได้ค่ะแต่มันไม่ตื่นเต้นนะน้องศักดิ์ <laughs> เดี๋ยวพูดยาวพูดยาวนี่ เฮ้ยขำมาพูดทีไรแล้วอยู่กับน้องศักดิ์แล้วหัวเราะฮาทุกครั้งเลยก็ชีวิตมันมีความสุขกับตรงนี้แหละเนาะ <laughs> หัวเราะดังๆตังมันเข้าเนาะน้องอ่ะ อันนี้พี่ลุงก็เล่าไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าสนใจยังไงให้ดูย้อนหลังได้นะคะเพราะว่าวันนี้พี่ไลฟ์มาแล้วครึ่งชั่วโมงแล้วจ้ะน้องศักดิ์ แล้วถ้ายังไงนะพี่ลุงจะบอกงี้ว่า พลังการกอดเป็นพลังงานที่ดีมากนะคะเราสามารถแบ่งถ่ายพลังงานที่ดีไปนะคะแล้วก็เราก็จะพบสิ่งดีๆนะคะอยู่รอบๆตัวเราอยู่ที่ในตัวเราก่อนแล้วก็อยู่รอบๆตัวเรานะคะแล้วก็เราสามารถจะดึงดูดสิ่งพวกนี้เข้ามาในชีวิตเราได้นะคะและพลังการกอดสามารถเยียวยาต้องพูดคำว่าเยียวยาทำให้คนที่กำลังเหงาเศร้าสร้อยรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีโดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรแค่ให้กำลังใจเขาด้วยการกอดเขาก็จะรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกปลอดภัยแล้วโอเคค่ะวันนี้พี่ลุงก็ไลฟ์มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะพี่ลุงอยากจะบอกงี้นะคะว่า อะไรที่มันดีนะคะที่มันดีกับตัวเราและที่มันดีกับคนรอบตัวเรา ขอให้ ตั้งใจทำในสิ่งที่ดีแล้วก็ยึดมั่นสิ่งที่เราคิดว่าสิ่งที่ใช่สิ่งที่ดีแล้วนะคะพี่ลุง ยินดีมากๆที่น้องๆนะคะยังแบบว่าดูแลซึ่งกันและกันอยู่เนาะแล้วพี่ลุงอยากจะบอกงี้นะคะว่า วันนี้ที่พี่ลุงมาไลฟ์เรื่องนี้พี่ลุงอยากให้คนได้เก็บเกี่ยว เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเอาไปใช้กันเพื่อประโยชน์สุขนะคะเพื่อประโยชน์สุขกับตัวเราและก็ตัวคนรอบๆตัวโอเคค่ะวันนี้พี่ลุงก็ไลฟ์มาประมาณครึ่งชั่วโมงละถ้าใครมาทีหลังก็ดูย้อนหลังได้นะจ๊ะพาคนไข้ฝึกเดินเก่งมากจ้ะน้องยอดเยี่ยมเลยนะเดี๋ยวดูย้อนหลังกันนะอ๋อน้องน้ำมาแล้วกลับหรือยังจ้ะน้องน้ำ น่ารักที่สุดเลย น้องน้ำกลับยังจ้ะเนี่ยยังไม่ได้กลับใช่ไหม นะคะโอเควันนี้พี่ลุงก็ไลฟ์ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆสำหรับคนที่เข้ามาดูไลฟ์แล้วก็ขอบคุณมากๆคนที่ดูย้อนหลังนะคะวันนี้พี่ลุงก็ไลฟ์ประมาณแค่นี้นะคะอยากจะบอกทุกคนว่า I love you รักทุกคนค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ